เอาเราได้บอลครับ โอ้ลูกนี้พิเชษล็อกแล้วครับยิงไกลครับ โอ้โห
ช่วงพักครึ่งนะคะสุ่มแจกรางวัลก่อนให้กับทุกๆท่านนะคะ เรื่อยๆนะคะ
อืม <laughs> เออ
แย่งได้ป่ะโอ้โหอะไรเนี่ยนักบอลอะไร
เฮ้ยครึ่งหลังแล้วเนี่ย โดนเท่าไหร่แล้วเนี่ย2-1ฮะ เอาแล้ว3แล้วเหรอโอ้ย เดี๋ยวให้เขาปิดก่อน หืม โอ้ไปยิงไหมยิงไหม โอ้ครับ จบแข่งขันแล้ว
ขอเรียนเชิญเข้าสู่ในสนามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ครับ บรรยากาศรับรางวัลนะครับ <laughs> ของ SGS นะครับ
รางวัลแรกนะคะที่เราจะมอบให้กับ ผู้โชคดีในวันนี้ก็คือรางวัลผู้ที่ทำประตูได้สูงที่สุดค่ะ
อืม
ผู้โชคดีได้แก่ คุณ พิเชษค่ะ
โอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ยดูชิดถ่ายรูปเลยไม่วิดีโออะไรเลย
เฮ้ยลืมกด โอ้ย
อ๋อ ได้ให้เลยค่ะให้เลยใช่ใช่อ๋อได้ยินแต่เสียงคนเชียร์เขาบอก
เปลี่ยน
ผู้ เรียกว่าทีมแล้วกันนะคะ ทีมนะคะที่ได้รางวัลนี้ได้แก่ทีม SQ ค่ะ
เอ
ไว้เดี๋ยวอยู่ต่อเลยนะรางวัลต่อไป
รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 3 ได้แก่ ทีม NR Adventure ค่ะ
เอ
ถัดไปนะคะ รองชนะเลิศลำดับที่ 2 นะคะ ได้แก่ทีม พี่โมแดงค่ะ
โอ้
รองชนะเลิศลำดับที่ 1 ได้แก่ ทีมไหนคะ ทีม NR ค่ะ
เอ
มาทั้งทีมเลยค่ะเรียนเชิญทั้งทีมเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมด้วยนะคะเรียนเชิญค่ะ อ่ะค่ะขยับซ้ายนิดนึงค่ะ โอเค มา รางวัลทีมชนะเลิศที่จะได้รับเงินรางวัล 6,000 บาทได้แก่ทีม บอแจ็คค่ะ
โอ้โห มาแจกมาแล้ว
สุดยอดมากๆอ่ะลุกได้เลยค่ะลุกเลยลุกเลยทำทีมเลยเก่งมากเก่งมาก ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ เกรียงไกรฟินาเล่ แต่ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จสิ้นนะคะรางวัล
บรรยากาศมอบรางวัล <laughs> จับฉลากนะครับ
คนที่ได้ได้แก่คุณ พงศธรค่ะ คุณพงศธรสุขหอมค่ะ เรียนเชิญเลย อ่านรหัสพนักงานแล้วกันนะคะ
เอา
1662ค่ะลงชื่อมาว่าโจ๊กเกอร์ค่ะ
โจ๊กเกอร์โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่ไง
ยืนยันตัวตนด้วยรหัสพนักงานค่ะ นั่งตรงลานเมื่อกี้ข้างหลังนะคะอ่ะผู้โชคดีได้แก่คุณเมธีค่ะ
<laughs> กาญจนา
อยู่ตรงไหน ตอนนี้จากผู้โชคดีจะกลายเป็น ปิยพร
ว้า
อุ๊ยเมื่อกี้บอกจะไปกินบุฟเฟ่ต์กันจองโต๊ะเลยจองโต๊ะเลยได้แล้วได้แล้วเผื่อด้วย อรวรรณค่ะ คือรางวัล gift voucher ราคา 1,500 บาทนะคะเป็นรางวัลพิเศษจากพี่หนุ่ยนะคะคนที่ได้ไปนะคะ ผู้ชายชื่อผู้ชายปะคะ ชื่อผู้ชายเนาะโอเคคุณ สิทธิพรค่ะ
เออ โอ้ โอ้ย
รหัสพนักงาน5ตัว
โอ้
ครับอยากให้มีอีกทุกๆปีนะครับ แล้วก็ ปีหน้าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนชื่อทีมแล้วนะ เพราะว่าเราสู้บอสแจ็คเขาไม่ได้ <laughs> นะครับ ก็เก่งมากนะครับ เก่งมากเอาตบมือให้กับแชมป์อีกรอบนึงเก่งมากเก่งมาก นะครับ โอเคทุกคนจะมาร่วมงานแล้วก็อยากให้มีทีมมากกว่านี้นะครับ ปีนี้มี 5 ทีมก็ปีต่อไปก็อยากจะให้มีจำนวนทีมที่มาก
เดี๋ยวขยับชิดๆกัน
สองสาม